คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งอาชีพที่ทำง่ายรายได้ดีคืออาชีพการขายก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนครับอยู่กับคุณอภิวิทย์บุญส่งกิจเจ้าของธุรกิจครับสวัสดีครับคุณอภิวิทย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมงานนี้มหกรรมสร้างงานสร้างเงินสร้างคุณภาพชีวิตเนี่ยนะครับก็ก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนมาร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับผมใช่ครับ
นะครับแหมวันนี้มามอบโอกาสให้กับเรียกว่าเถ้าแก่ใหม่นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
กับธุรกิจก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเหรอฮะ
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิกจะมีจุดเด่นอยู่ที่หนังหมูพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว
ครับ ที่เห็นอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
ฮะเนี่ยฮะก็คือเนี่ย้ฮะ
โอ ดีนะคุณผู้ชมครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย
นะ อันเนี้ย เป็นสูตรเฉพาะฮะเป็นจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยว
เลยครับ
นะฮะใส่ไปก็ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยแล้วมีเอกลักษณ์แตกต่างไม่เหมือนคนอื่นเขา
นี่เลยนะครับหนังหมูพะโล้
ครับใช่ครับ ไร้มันย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อไร้มันย่างเตาถ่าน
ใช่ครับ
นี่คือสูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนเลยนะฮะใส่เข้าไปในเมนู
ครับผมใช่ครับ ครับผม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็เมนูส่วนใหญ่ของก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนจะอะไรขายดีครับเนี่ย
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิกฮะ
อืมนะฮะ
แต่น้ำ ลูกค้าไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่าเราปรุงไปให้เสร็จลูกค้าก็มาถึงลูกค้าก็สามารถทานได้เลย
ครับ
นะฮะ
โอ้โหนี่ชิมได้เลยทานได้เลยทันทีแทบไม่ต้องปรุงเลย
ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับ ไม่ต้องปรุงเลย
แหม <laughs> รสเด็ดจริงๆคุณผู้ชมครับนะใครเคยเป็นลูกค้าอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าที่เรากินใจก๋วยเตี๋ยวคลุกคลิกแล้ว
อ่า ใช่ครับ
ครับผมนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวหมูกระทุ่มแบนนะอะไรเนี่ยอยู่ในมือเนี่ย
แล้วเราก็จะมี ผงซุปก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เราจะส่งให้ลูกค้าจะใช้คู่กับหนังหมูพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ครับ
นะฮะเพียงเทน้ำ8 ลิตรน้ำเดือดเราใส่ผงซุปไปหนึ่งซองก็พร้อมขายเลย
อ๋อเลยครับ
ลวกเส้นให้สุกน้ำให้เดือดเวลาปรุงก็ มีช้อนตวงให้หมดครับ
ครับ
นะฮะครับ
ก็จะได้มาตรฐานเดียวกัน
ได้มาตรฐานเดียวกันใช่ครับ
หัวใจก็ต้องบอกว่าอร่อยไม่อร่อยก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ครับ นะอยู่ที่น้ำซุปครับใช่ครับ
น้ำซุปถ้ามีผงเรียกว่าผงซุปนะฮะ
ผงซุปครับ
ก็จะทำให้รสชาติออกมาเหมือนกันทุกสาขา
ใช่ครับเหมือนกันทุกสาขาครับ
ครับผมนี่สูตรเด็ดเลยนะฮะแล้วก็นี่เลยหนังหมูพะโล้
ครับ ใช่ครับ หนังหมูพะโล้ใช้คู่กันแต่แล้วส่วนพวกเนื้อหมูกุ้งผักเส้นในลูกค้าสามารถซื้อเองได้ตามตลาดใกล้บ้าน
ใช้คู่กัน ตามตลาดมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทราบว่ามามอบโอกาสทางธุรกิจเลย
จะมีแบบรูปแบบให้ จะมีรูปแบบให้เลือกนะครับจะมีแบบ 25,900 ก็คือชุดนี้เลย
ชุดนี้เหรอฮะ
ก็จะมีอุปกรณ์ให้มีตั้งแต่รถเข็นป้ายโลโก้หม้อก๋วยเตี๋ยว
มีอะไรบ้าง รถเข็นป้ายทั้งหมดนี่เหรอฮะ
เตาแก๊สพร้อมสายหัวเร่ง
โอ
ชาม้ช้อนตะเกียบเหยือกน้ำพวงพริกครบชุดก็คือลงทุน 25,900 บาทก็ประกอบอาชีพได้เลยครับ
ตู้ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ มีทุน 29,500 บาท เป็นเถ้าแก่
เป็นเถ้าแก่ได้เลย
ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนได้เลย
ใช่ครับครับ
โอ้โหน่าสนใจคุณผู้ชมครับจัดเตรียมให้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นส่งวัตถุดิบให้
ส่งวัตถุดิบให้
ครับ
ครับก็มีแค่วัตถุดิบที่ส่งให้มีผงซุปก๋วยเตี๋ยวกับหนังหมูพะโล้และมันย่างถ่านปรุงรสใส่ก๋วยเตี๋ยวแค่นั้นเองส่วนอย่างอื่นลูกค้าก็ซื้อเองได้เลยตามตลาดใกล้บ้าน
อ๋อ ซื้อเองได้เลยนะครับ เรียกว่าส่งทั่วประเทศไหมครับ
ทั่วประเทศครับ
ได้นะ
ได้ครับเพราะว่าอย่าง
โอ้น่าสนใจ
กรณีต่างจังหวัดเราก็ส่งไปทางรถทัวร์แล้วก็รถบริษัทขนส่งครับ
ครับ ครับแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก็มีสาขามากมายตอนนี้มีสักกี่แห่งแล้วครับเนี่ย
300 กว่า400เกือบ400แล้วครับ
เกือบ 400 ทั่วประเทศเลยบริการคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ครับ ทั่วประเทศครับ ครับ
เจอกันที่ไหนก็ช่วยกันอุดหนุนครับก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนครับก๋วยเตี๋ยวของคนไทยอร่อยเด็ดนี่นะครับแล้วก็ยังมอบโอกาสนะครับการเป็นแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนนะครับจริงๆมี3รูปแบบใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม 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 ใช่ครับ
ฮอตฮิตก็รูปแบบนี้แหละ
ก็จะ รูปแบบนี้ 25,900จะเป็นชุดเล็กเหมาะสำหรับคนทำงานหลังเลิกงานอยากจะมีรายได้เสริมทำคนเดียวก็ได้
ครับ อ๋อ
เพียงแต่พอน้ำเดือดก็พร้อมขายได้เลย
ครับ
ฮะถ้าเป็นแบบ 39,900 เนี่ยเมนูจะเยอะมีหลากหลายมีทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งเย็นตาโฟ
ครับ
นะฮะก็ต้องใช้ คนทำเยอะหน่อยสัก 2-3 คนนะฮะเหมาะสำหรับคนทำจริงๆจริงๆละไม่ใช่อาชีพเสริมละ
อ๋อเมนูเยอะขึ้น ครับ
นะฮะนะฮะถ้ารูปแบบ 59,000 นี่จะเหมาะสำหรับเป็นร้านใหญ่หน่อย
ครับ
ครับผมสองอาคารพาณิชย์2คูหาครับ
อ๋อนะครับก็ชุดใหญ่ก็มีเมนูบริการลูกค้ามากขึ้น
ครับ มากขึ้นครับ
หลากหลายขึ้นนะครับนะชุดยอดฮิตแบบนี้ใช้ลงทุนไม่สูง
หลากหลายขึ้น 25,900 ขายคนเดียว
25,900 บาทขายคนเดียวก็เป็นอาชีพเสริมอย่างนี้ก็
ครับ ได้
สำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วหลังเลิกงานได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับก็คือโดยปกติชุดเนี่ยคนทำงาน
ครับ
ซื้อนะฮะหลังเลิกงานก็ให้ลูกน้องช่วยเตรียมของตัวเองก็มาขายรอบเย็น
ครับ
ครับผม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับก็น่าสนใจทำเลที่เหมาะกับการขายก๋วยเตี๋ยวเป็นลักษณะยังไงดีครับ
ต้องเป็นที่ชุมชนใกล้ตลาดใกล้ธนาคารใกล้สถานที่ราชการใกล้แหล่งทำงาน
ครับ ครับ
ครับผมเพราะว่า อย่างเงี้ยเวลาเราไปตั้งในตลาดปุ๊บเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยๆลูกค้าในตลาดเนี่ยก็เป็นลูกค้าก๋วยเตี๋ยวละ
ใช
ใช่ไหมฮะลูกค้าธนาคารอยู่ใกล้ธนาคารก็ลูกค้าที่มาธนาคาร
่ ครับ
เขาเห็นเขาก็มาทานหรือไม่ก็เป็นหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้
โอ
หน้าร้าน
้
โทรศัพท์ซึ่งเขามีพื้นที่ว่างๆให้เรา
ครับม
จะหาทำเลง่ายด้วยฮะรูปแบบเนี้ย
ี โอ้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เราไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเสี่ยงแบบเช่าตึก
ครับ
เซ้งตึกอะไรเยอะๆเนี่ย เราวางขายหน้าร้านหน้าร้านโทรศัพท์ซึ่งเขามีพื้นที่เราตั้งโต๊ะได้2-3ตัวก็ขายได้แล้วครับ
ครับก็ขายได้แล้วคุณผู้ชมครับเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆเป็นเถ้าแก่ร้านก๋วยเตี๋ยวได้ครับด้วยเงินลงทุนที่ไม่สูงนักครับ
ใช่ฮะ ครับ
20,000 กว่าบาทก็เป็นเถ้าแก่ได้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้หรือว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้นะเนี่ย
ใช่ครับ ได้เลยฮะเพราะโดยปกติเนี่ยลูกค้าผมเนี่ยพอซื้อไปเริ่มต้นจาก1สาขาก่อน
<laughs> ครับ
พอทำไปทำมาเริ่มขายดีใช่ไหมฮะขยายกิจการ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ให้ญาติให้พี่ให้น้องไปขาย
ครับ
นะฮะก็ทำให้จาก1เป็น5ก็มีครับ
นี่คุณผู้ชมครับ
ต่อยอดธุรกิจได้ครับ
นะทำดีก็แนะนำบอกต่อให้ญาติมิตรทำ
แนะนำบอกต่อ ใช่ครับ
ขยายสาขาเพิ่ม
ได้ครับ
นะฮะเพราะบริหารเป็นแล้วทำได้แล้วนะครับก็เริ่มเป็นนี่ฮะอาชีพ
ครับผม
หลักนะครับก็สร้างรายได้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ เป็นอาชีพหลักของคนไทยเลยครับ
อาชีพหลักของคนไทยคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นอาหารหลักของคนไทยด้วยนะครับเมนูที่ขายราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้ขายอยู่25-30 บาทอยู่ที่พื้นที่ด้วย
ครับ อืม
อย่างบางทีไปภูเก็ตอะไรเงี้ยเขาจะขายแพงหน่อยเพราะว่าต้นทุนเขาสูง
ครับ
ถ้าไป เป็นต่างจังหวัดอาจจะถูกหน่อยเงี้ยฮะก็เราก็ต้องดูด้วยว่ากลุ่มลูกค้าเราอะเราไปขายที่ไหน
ครับ โอ
ราคาเราก็ต้องวาง้ราคา ราคาเราต้องดูร้านค้าใช่ครับ
ให้สอดคล้องกับ เรียกว่าทำเลและพื้นที่
ทำเลและพื้นที่ครับ
ครับผมแล้วกำไรน่าสนใจไหมครับ
กำไรนี่50ครึ่งกับครึ่งครับอย่างสมมุติว่าเราขาย30
เลยฮะ
บาทเนี่ยต้นทุนก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่15 บาทต่อชาม
ครับ
ครับผม
แหมกำไรน่าสนใจคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ต้องบอกว่าแหมยอดฮิตทำเงินครับแล้วก็ทุกๆคนก็ทำได้ครับกับการเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนครับผมนี่ฮะท่านใดสนใจก็งานมหกรรมสร้างงานสร้างเงินสร้างคุณภาพชีวิต
ครับ ครับ
นะครับก็แวะมาได้เช่นเดียวกัน
ครับ แวะมาได้เลยครับ
นะครับหรือว่าติดต่อได้ที่โทรศัพท์เบอร์อะไรดีครับ
เบอร์ 0819154985
ครับ
นะฮะหรือพิมพ์เข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ครับพิมพ์ภาษาไทยก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนก็เจอเข้าไปที่เว็บเลยครับ
ครับก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจครับท่านใดสนใจอยากเป็นเถ้าแก่ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอภิวิทย์ที่ร่วมรายการครับขอบคุณด้วยคร
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีคัรับ
บ